โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่ผม Numusic นะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวนะครับ การใช้งานของ Zoom นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ Zoom L20R นะครับผมนะฮะ20 in 20 out นะครับนะฮะ เอาก็คือในตัวมันนะครับผมนะ สามารถ loop back ได้นะครับ อ่ะทีนี้มาดูวิธีการใช้งานนะครับผมนะฮะ โอเคครับ เดี๋ยวขออนุญาตกลับกล้องหน้าแล้วกันนะครับ โอเค อ่ะทีนี้ พอเราเสียบไฟเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็เปิดเครื่องได้เลยครับ แล้วก็ อันนี้ผมใช้ iPad 4 อยู่นะครับ โอเค แอปพลิเคชันนะครับตัวนี้นะฮะ นี่ครับ L20 Control นะครับ สามารถเข้าไปโหลดได้เลยนะครับผมใน App Store นะครับ ก็ตัวนี้นะครับไม่ต้องอะไรมากมายนะครับผมนะแค่เราดาวน์โหลดนะครับแอปมันมานะครับ เราเปิดปุ๊บ ตัวนี้รีโมทนะครับจะส่งสัญญาณเข้าเครื่องเลยอัตโนมัติ แล้วก็พอเราเปิดเครื่องเสร็จปุ๊บนะครับ แล้วก็เข้ามาในแอป ทีนี้มาตรงนี้ครับ ทีนี้ เห็นไหมฮะ ขึ้นมาแล้วนี่ครับ อันแรก คลิกเข้าไป โอเค เรียบร้อย Connect แล้วนะครับผมนะฮะ ตัวนี้นะครับผมนะฮะก็สามารถนะครับ อัด ในตัวได้เลยแล้วก็ Playback ในตัวได้นะครับ จบได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็ใส่ การ์ดเข้าไปแล้วนะครับผม ทีนี้ มาดูวิธีการใช้งานนะครับ ก็ ทั้งหมดมันจะมีอยู่ประมาณ 20 Input นะฮะ 20 Channel นะครับ อันนี้ ช่องที่ 1 นะครับ มันก็จะมีEQ นะครับผมนะฮะ ส่วน แล้วก็ Effect นะครับ ง่ายๆเลยนะครับ ใส่ Effect ให้มันตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็ส่วน Compressor นะครับ Compressor อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ครับ มันก็จะ auto ให้เราอัตโนมัตินะครับผมนะ โคตรดีนะครับ ใช้ง่ายนะครับ อ่ะ ทีนี้มาดูฟังก์ชันการใช้งานนะครับ อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตอธิบายนิดนึง อันนี้เป็นมอนิเตอร์นะฮะ มอนิเตอร์ทั้งหมดมันจะมีให้มาทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 6 ช่องนะฮะ 6 คนเลยนะฮะ เป็นมอนิเตอร์ว่าเป็นหูฟังนะครับผมนะ เป็นสเตอริโอนะครับ สเตอริโอเนี่ยก็คือมันจะได้แบบว่า มิติของการฟังนะครับที่ดีมากๆนะครับ มันจะไม่เหมือน mono mono ก็คือมันจะอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้สามารถปรับเป็น mono ได้นะครับนี่ครับสเตอริโอแล้วก็ mono นะครับ ส่วน ช่องก็อยู่ด้านหลังนะครับ โอเค ทีนี้มาดูการใช้งานวิธีการอัดนะครับ การอัดเรา ทำได้หลายแบบนะครับ สามารถกด ในเครื่องมันได้หรือในแอปตรงนี้ก็ได้นะครับ สมมุติว่านะครับ ตัวนี้ เดี๋ยวผมขอเคลียร์หน้าจอก่อนนะ เดี๋ยวนะ สมมติว่าผมจะอัด channel ที่ 4 แล้วกัน นะครับผมก็กดตรงนี้ครับ Record แล้วก็ Play ให้เป็นสีแดง นะครับผมนะฮะ นี่ จะอัด channel ที่ 5 แล้วก็กดเหมือนกันฮะ แต่ทีนี้เราก็กด Record นี่ครับมาแล้วฮะ ง่ายๆครับ Record ปุ๊บตอนนี้มันยัง Standby อยู่นะครับเราอย่าลืมกด Play ด้วย แค่นี้ฮะแล้วก็กด Stop ก็จะเซฟ แค่นี้เอง นะครับผมทีนี้มาดู ผมได้ทำการอัดไว้นะครับผมนะผมไปเล่นงานนอกมานะครับก็จะเป็น เดี๋ยวขอ ตัวนี้นะฮะ อันนี้แล้วเราก็กด เราจะ playback นะครับผมนะฮะเราอย่าลืมติ๊กด้วยนะครับอันนี้ผมอัดไว้ช่องที่1 2 3นะครับผมนะ1 2 3นะครับ ก็ playback ได้เลยนะครับ ส่วนงานที่ผมเล่นอยู่นะครับผม save scene ไว้เดี๋ยวนะ อันนี้เวลาเราจะเลือก scene นะครับเรา select ผม save ไว้ scene ที่2โอเค แล้วเราก็อย่าลืมกดด้วยนะครับกดให้มันเป็นสีนี่ครับ ที่เราจะเล่นนะครับ แล้วกด play มาแล้ว ถ้าเราจะกด ให้มัน ข้ามไปนะครับเราก็หมุนได้เลย นี่ครับ
ฉันพูดได้อย่างช่ำชอง
นี่ครับ
ไม่ติดสักคำ
มิว อันนี้เสียงใหม่
ก่อนจะรักทำไมไม่ แล้ว
อันนี้กลองนะฮะ กีตาร์ เนี่ยครับง่ายๆเลยฮะ ไม่
จริงๆเธอนั้นละ เธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมา
อันนี้มันดีตรงที่ว่านักดนตรีนะครับผมนะที่เล่นกับกลองไฟฟ้าหรือว่าเต็มวงนะครับผมแนะนำเลยนะครับเพราะว่าบางร้านนะครับบางร้านก็มือซาวก็ไม่ใช่มือซาวครับเป็นพนักงานนะครับมาทำซาวให้เราบางทีเขา balance sound ให้ไม่ดีนะครับนักร้องเสียงโดดบ้างเบาบ้างกีตาร์ไม่ออกบ้างนะครับผมนะผมแนะนำเจ้าตัวซูมตัวนี้เลยนะครับผมนะจะแก้ปัญหาของท่านได้เลยนะครับอันนี้ผมได้ทำการอัดไว้นะครับก่อนที่จะไปเล่นงานจริงนะครับผมก็ให้มือกลองเข้ามาสักวันหนึ่งแล้วก็กับผมเล่นสดเลยเล่นสดก็คือ อัดไว้เป็น sound check นะครับอัดไว้แล้วก็ playback แล้วก็มาฟังนะฮะ
เพลอพ กโกหก
แล้วผมก็ปรับ สไลด์นะครับผมนะปรับความดังให้มันพอดีกันนะครับปรับให้มันพอดีกันเสร็จปุ๊บแล้วก็ save ไว้นะฮะวิธี save ก็คือนี่ครับกดตรงนี้เลย save ทั้งหมดมันจะมี9 scene ที่เรา save ได้นะครับผมก็ save อันที่2นะฮะ save อันที่2ถ้าเราจะ save ซ้ำนะฮะเราก็กดแค่กด2ซ้ำเหมือนเดิม แค่นั้นเองนะครับผมนะฮะ ทีนี้ มันจะดีตรงนี้ว่าเราสามารถ balance แล้วก็ใส่เอฟเฟก ใส่ EQ ปรับให้มันเรียบร้อย เพื่อมันจะไม่ต้องโดดเวลาเราเล่นจริงนะครับผมนะพอเราเล่นจริงปุ๊บเราก็ใช้ preset ที่เราตั้งไว้เลยนะครับรับรองเสียงโคตรดีแล้วก็แม่นยำ นะครับผม อ่ะโอเคทีนี้ต่อไปนะครับวิธีการ record นะครับผมนะสมมุติว่าเราอัดมาแล้วนะครับนี่ครับ
หน้าตา
นี่
ใจหนึ่งก็รัก
สมมติว่าเราอัดมาแล้วนะเราอยากจะแก้ไขกีตาร์หรือ อยากจะอัด กีตาร์โซโล่ทับเข้าไปนะครับเราก็เลือก channel ไหนก็ได้ครับนี่ครับที่มันยังเหลืออยู่นะฮะผมเลือก channel 7แล้วกัน แล้วก็คลิก7นะฮะแล้วก็กดนี่ครับ record ส่วนอันนี้แล้วก็ปล่อยไปเลยนะฮะ record ทีนี้อย่าลืมนะครับผมนะฮะกดตรงนี้ด้วยครับนี่ครับมันเขียนว่า overdub นี่ครับ overdub นะฮะ สมมติว่าเพลงนี้เราจะแก้ไขกีตาร์โซโล่เข้าไปนะครับเราก็กด record สีแดงนะครับมันก็จะขึ้นมา แล้วก็กด play ได้เลย แล้วก็อัดได้เลย
จับจิตฝังใจ
เนี่ย
ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้น
โอเคกด stop ก็คือ record เรียบร้อยแล้วนี่ครับ save แล้ว เราจะแก้นาทีเท่าไหร่แล้วก็หมุนได้เลยครับนี่ครับหมุนย้อนไปย้อนกลับนะฮะ นี่ครับ สมมติว่าเพลงนี้อยู่นาทีที่4เราจะแก้เพลงนาทีที่4นะฮะแล้วก็ 4.5 เอาเพลงที่ นี่ครับ5นาทีโอเค แล้วก็กดเล่น มาแล้ว กอได้ กอไปอีก
อย่างไรเธอคงไม่รู้
โอเค
ทำได้
เราสามารถ balance เสียงนะครับใส่ EQ ตรงนี้ได้เลยนะครับผมนะฮะ คุณเล่นจริงยังไงเสียงออกลำโพงยังไงการอัดแล้วก็ playback ความดัง ก็อย่างนั้นนะครับไม่มีการ drop ไม่มีการอะไร อัดยังไงความดังอย่างนั้นนะครับผมนะฮะสามารถเข้าไป edit นะฮะในคอมได้นะครับอันนี้ก็คือมันจะ save ให้ ลง SD card ให้เรานะครับผมนะเป็นไฟล์แบบว่าเป็นไฟล์ดิบนะครับผมนะแต่เรา playback สามารถใช้เอฟเฟกในนี้ได้นะครับผมนะสามารถเข้าไปแก้ในคอมได้อีก นะครับผม แล้วก็มีอะไรอีก เดี๋ยวนะ การใช้งานก็มีประมาณนี้ครับ ง่ายๆครับผมเราจะตั้งชื่อเราก็สมมติว่า7นะฮะตั้งชื่อกดตรงนี้ครับ นี่ครับ แก้ไขได้เลยนี่ครับ กีตาร์ก็คือ G GT Solo อย่างเงี้ย นี่ครับมาแล้ว นี่ครับง่ายๆครับผมแล้วก็ save ก็กดนี้ฮะกด save ได้เลย จะตรงที่เดิมก็กดทับที่เดิมไปนะครับหรือเราอยากจะใช้ preset ก็คือ เรียก preset มาก็กดตรงนี้ เราจะเอา preset ไหน2ก็มาได้เลย สมมุตินะฮะ สมมุติว่า เราไปหลง เนี่ยครับหลงปรับ ความดัง นะฮะ ปรับ gain ปรับอะไรผิดนะฮะ เราก็สามารถ select preset ที่เรา save ไว้ก่อนหน้าได้นะครับผม ก็กดตรงนี้ครับ ปึ๊บ ดูนะฮะดูสไลด์ตรงนี้นะแล้วกดนี่ครับ select 2มาแล้ว นี่ครับง่ายๆเลย นะครับกับเจ้า Zoom L20R นะครับเป็นได้ทั้งมิกเซอร์ดิจิตอลนะครับ control ผ่านตัวนี้ครับ บลูทูธของมันนะครับผม แล้วก็เป็นทั้ง Audio Interface นะครับโคตรดีนะครับผมนะสามารถทำ Sound Check ได้นะครับเราก็สมมติว่าเราอยากจะไปเล่นร้านอาหารเล่นร้านที่มันแบบว่างานนอก ในยุคนี้สามารถ ในยุคนี้ก็คือ ลง YouTube นะครับผมนะเราก็มีแค่เครื่องนี้เครื่องเดียวนะครับพกพาไปจบเลยนะครับสามารถทำ Sound Check ได้เองนะครับพอไปถึงหน้างานแล้วนะครับผมไม่มีเวลาเช็ค sound นะครับผมนะฮะเราก็เปิดที่เราอัดไว้นะครับก็กดเล่นได้เลย
เพียงห่วงใยในวันที่เธอไม่อยู่
เนี่ย
แม้
เพราะว่าเรา balance มาดีแล้วนะครับผมนะแต่ทีนี้เสียงลำโพงเฮ้ยทำไมย่าน low ไม่ออกวะเนี่ยครับเราก็สามารถปรับตรงนี้ได้ผมจะลองทำให้ดูนะครับ ปรับเพื่อให้มันเข้ากับสถานการณ์ของร้านร้านนั้นนะครับสมมติว่าร้านนั้น low เยอะหรือว่า low ไม่มีเราก็สามารถ cut ได้อีกนะครับ
ลึกๆจะรู้ว่าเธอมี
สมมุติว่า ร้านนี้ low ไม่มีใช่ไหมฮะผมก็เข้าไปปรับตรงนี้เลย
ใคร วันที่เธอปล่อยมือใจฉันแดงแท
อันนี้มันจะเป็น
บบา
preset ของ master นะฮะนี่ครับ
ร้องเรียกเธอจนน้ำตาไม่เหลือสักหย
เปิด cut ได้
ด อย่าทิ้งฉันไปได้ไหมอย่าทำอย่างนี
แต่ก็คือ balance เท่าเดิมนะครับผมนะฮะ
้ ได้โปร ด
เราแค่ปรับ EQ cut เพื่อให้มันเข้ากับสถานการณ์ร้านนั้นนะฮะเพราะบางร้านมันเสียง มันแหลมหรือว่าเสียงมันอู้แล้วก็สามารถ cut ได้
ทั้งหัวใจส่งมามันมี แค่ห้องเดียวมี ให้คนที่รักเพียงคนเดียวเท่านั้น
ปิดเปิด
แม้ว่าต้องปล่อยทิ้งยังคงรอคอย
ประมาณนี้ครับใช้งานง่าย ก็ท่านใดสนใจนะครับสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับผมอาจจะรีวิวไม่ค่อย ชัดเจนเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับก็ยังเป็นมือใหม่อยู่ นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับผมนะกับ Zoom L20 ช่อง 20 in โอเคครับขอบคุณครับ
ก็ไม่รู้จะห้ามยังไงให้ลมไม่เปลี่ยนทิศ และชีวิตจะห้ามยังไง เธอไม่ไป ไม่มีทาง